มุมเพเว่นกันนะครับ
โอเค เริ่มมาเล่นตรงนี้ เราจะมาเล่น เติมไปเช่าบ้านกันเถอะ
อุ้ย ฝนตกแล้ว เราไปเช่าบ้านกันเถอะ
พี่ขี่รถ
ขี่รถขี่รถอะไรอ่ะอยากขี่รถเหมือนบีบีเคจุง นี่ไงรถเหมือนบีบีเครถอะไรเนี่ย
พี่ขี่รถอย่างอื่นนี่พี่ขี่รถกระต่ายก็ได้
ขี่รถกระต่ายแน่รถกระต่าย
รถกระต่ายคนบ้า
แน่รถกระต่าย
เออแต่เราต้องอยู่ใน
รถกระต่ายอยู่นะ
เราต้องอยู่ในสถานีตำรวจก่อนนะเตอร์เตอร์
บีบีเค
ฮะ
ถอนหัว ตอนหัวหมาชีบาได้แล้ว
ไม่ถอด เตอร์เตอร์
ไม่ทอด
ใช่เราไม่ถอด เอาแค่วันนี้มาพบกับผม จีนคอมมิวนิสต์วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กัน ใน map Brookhaven
ตูนเปลี่ยนชื่อเกมได้
ใช่ครับ
ได้แบบเสี่ยวมากเลยอะ
ชิ
ของแท้
มา
แค่อะไรวะ
เสี่ยวมากเลยนะเอาจริง
เราต้องมาอยู่ใน โรงพักเพื่อที่จะดูว่าสถานการณ์ใน Brookhaven
พี่หื่นไม่มีเหรอวะ
ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับทุกคน ซึ่ง Brookhaven นั้นเป็นเมืองหรือเป็นประเทศหนึ่งที่
กูไปไดมอนด์หนึ่งแล้ว
อยู่ในใกล้กับประเทศรัสเซีย เฮ้ยไม่ใช่รัสเซียสิ
มึงไปไดมอนด์ยัง
ลักเซมเบิร์ก
หนูส่งพี่พี่มาเป็นไอ้นี่เปล่าคู่หูกับหนูเปล่า
มาดิ
หรือจะเป็นพี่น้อง
ว้าวว้าว
ได้หมด
เอาเป็นพี่น้องก็ได้มาเอามานี่หนูรับให้อ้าว
กำลัง
เราอยู่ในเมือง Brookhaven กันเถอะ
กำลังขึ้นอันนี้อยู่
ตอนนี้เราต้องมาดูฝนตกว่าไม่มีใครอยู่เฮเว่นไหม สถานการณ์ใน Brookhaven ตอนนี้ มีใครบางคน น่าสงสัยคือโจร
วายเลย
แก๊ง
เตอร์เดี๋ยวเราลืมเลือกอาชีพกันเลยนี่
จ่ายเยอะเยอะจัดเลยห่านี่
พี่เป็นตำรวจแล้วกัน
ผมเป็นตำรวจด้วย
มันไม่ลงให้กูแล้วอ่ะแกง เหมือนกูได้ไปแล้วอ่ะมันก็บอกว่ามึงเอาแค่นี้พอ อืม ดิ
พี่ถือปืน
แล้วหนูจะเอานี่มาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเบรกไว้ก่อนเล่นเกมก่อน
มันคือทับมันคือแล็ปท็อป เอาไว้ส่อง
ก็มียี่สิบกว่าบาท
ใครก็ได้
เล่นเกมก่อน
เดี๋ยวพี่ขอไปตรวจ
ชื่อว่า
ตรวจที่โรงพยาบาลก่อน
อินเตอร์ถอยป้าหน่อยดิลูก แล้วดูอินเตอร์เขานั่งดิ
ชื่อว่า
เข้ายังเนี่ย
เตอร์
กำลังเข้า
มาตรวจที่โรงพยาบาลกัน
มึงให้อินเตอร์ถอยกูหน่อยสิ
ชึบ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 
แล้วดูอินเตอร์เขาดิ มึงให้ลูกมึงขึ้นไปนอนข้างบนได้ไหม
หนูบอกแล้วว่าอินเตอร์มันมันติดหนูมันจะต้องมันต้องนอนกับหนู
ตรงนี้ไม่ค่อยมีไปกลับบ้าน
เดี๋ยวแม่เอาหมอนให้มัน
กลับโรงพักกัน กลับสถานีตำรวจ
โรงพักอยู่แค่นี้เอง
<laughs> แล้วเราจะมาทำไมวะเนี่ย
แม่รอป้ากุ้งรับความสัมพันธ์
ไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเช่าบ้านกันเถอะ ไปเตอร์ไม่ต้องออกนะแต่เตอร์ไปแบบนี้แหละ ไปกันทั้งรถนี่แหละ
เน็ต เร็วๆสิ
ตามพี่เคมา
ตามบีเคเหรอ พี่บีเค
รถนี่ก็บังคับยากจริง
โอ้โหมีคนสร้างบ้านกันแถวนี้เยอะมากเลย
อืม
ใช่แล้ว
ถอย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  แล้วคุณมีสิเขาเป็นผู้หญิง
เปล่า
มีที่เช่าบ้าน
นี่สวยเขารอ
เอ้าทำไมหนูที่
สวย
ไม่มีที่เช่าบ้านอ่ะบีบีเค
พี่ก็ไม่มีเตอร์มาทางนี้ก็ได้
สวย
ขึ้นมาบนเนินน่ะ
สวย
ขึ้นมาเหรอ
ตรงนี้มีคนเช่าบ้านอยู่หรือเปล่า พี่ดูลาดเราสิ
นั่นแล้ว
นั่งนี้แม่ดูความสัมพันธ์
เดี๋ยวดูสิ
ตรงนู้นเหรอ
อินเตอร์อยู่เฉยๆ
เตอร์เช่าตรงนู้นไปก็ได้ เดี๋ยวพี่เช่าตรงนี้เลย
หนูเช่าด้วย
เตอร์เช่าไม่ได้มันเช่าได้แค่หนึ่งคนนะ
โอ้ ย มึงอยู่เฉยๆดิ
หนึ่งคนต่อหนึ่ง เตอร์มาตรง เลขตรงสิบเอ็ดอะ
อัพความสัมพันธ์ก่อนนะ
สิบเอ็ด ตรงมาตรงสิบเอ็ดเตอร์ไม่ต้องเลือก เตอร์มาตรงบ้านเลขที่สิบเอ็ด
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
ถ้าอัพเนี่ยอัพความสัมพันธ์แล้วพอเข้าไปเล่นด้วยกันนะใช่ไหมมันจะขึ้นเลยว่าพี่กับหนูมาด้วยกัน
นั่นแหละ นั่นแหละเตอร์เลือกเลย ให้เตอร์เตอร์เลย
เป็นพี่น้องกัน
บีเคเรื่องบ้านไหนล่ะ
แล้วก็เดี๋ยว หนูจะอัพความสัมพันธ์ให้พี่เขาไง
หนูจะเลือกบ้านทหารนะ
พี่เคเลือกบ้านนี้
แล้วพี่กุ้งก็จะใช้ตัวละครหนูได้
บ้านใหญ่
หนูก็จะใช้ตัวละครพี่ได้เหมือนกัน
เออบ้านไม้แล้วกัน
ไปแท็กหน้าโปรไฟล์เพื่อนกันเถอะ
ไม่เอาอะ สร้างบ้านทหาร
เมื่อกี้ก็อยู่กับแพทนี่แหละ
โอเคอยู่
นะ อืมพี่กุ้งมันไปไดมอนด์แล้วนี่หว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
เกมเล่นเกมอีกแล้ว
ฉันก็ล็อก ฉันก็ล็อกเหมือนกัน
มึงมึงมึง มึงจะเล่นอะไร
เดี๋ยวฉันดูนอกบ้านก่อน
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งซับกูสันดาน
เปิดหมดแล้ว ก็กูอยากเล่นอะไรเงี้ย ไม่เล่นก็ได้เดี๋ยวเพื่อนด่าเอา ไม่ได้ มึงเล่นอะไรอะย่าเหรอ
อืม
อ๋อแกไม่เอาฉันเข้าบ้านฉันนะ
พี่กุ้งเลือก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 อาญาให้โอ้โหอีสัตว์เอ้ยเลือกแกก็ได้
ไม่ทันแล้ว
หนูเลือกให้หนูก่อนอ่ะ
เอา
อุ้ยเล่นด้วย
มึงกดดิ
อุ้ยเล่นด้วย
มันเข้าแล้ว
โอ้โหนิสัยไม่ดีไม่ชวน
พี่กุ้งหนูจะเล่นแก๊ก ไหนดูดิ
ฮะ
เลือกแก๊กให้หนู
ช่วยเลือกนี่ไง
ไหนอ่ะ
กดสีฟ้าสิ
ไม่ใช่ นั่น เอ้ยนี่ไง
เอา
ไหนไหนไหนช่วยเลือก
โอ้ยมึงกูกูกับมึงต้องแลกกันเล่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ้าเตอร์เจ้าอยู่ไหน
โอ้โหตายแล้ว
กูแลกกับมึงแล้วกัน
ตายแล้ว
มันเข้าไปได้ไงเนี่ย
อุ้ ยกู
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตายแล้วกู
แกอยู่ไหนของแกเจ้าเตอร์
มึงต้องแลกกับกูแล้วแหละ
เฮ้ย
เอาแล้วทำไมไอ้นี่มันเป็นซับอ่ะ
ไม่ไปอยาก ไม่ไปอยาก
ก็บอกแล้วมันเลือกซ้ำกับหนูไง
ใครโทรมา
เจ้าเตอร์โทรมานั่นแหละ
มั่วแกมั่วแล้วแกมั่วใหญ่แล้ว ไหนแกอยู่ไหนบอกมา
อะไรนะ
ไม่รู้
แกกลับไปซับ
มันให้พี่
ไม่บอกหรอกฉันสามารถออก
มันให้พี่กุ้งไปซับ
เออ
ได้
น้องมันให้เราไปซับแล้วคนที่เลือกซับอ่ะไป
ชิฮ่า
offlane
คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยหนีมันหนีมัน เฮ้ย
คืออะไรเนี่ย
พร้อมนักแข่ง
แกมองไม่เห็นฉันหรอก
แล้วทำไมถึง
ตอนนี้ฉันกำลังแอบอยู่ ฉันแอบอยู่ฉันไม่บอกแกหรอกว่าฉันอยู่ไหน
เราแลกกันเราแลกกัน
แกอยู่ไหน
เราแลกกัน โอ้ยกู
แกก็เห็นฉันนะว่าฉันอยู่ไหนนี่
ปวดหัวไปหมดแล้ว พี่กุ้งปิดเลยค่ะ
หนีนี่ก็ ทุกคนเดินตอนนี้เรากำลังหนีเจ้าโตเตอร์อยู่นะ
แล้วกูได้มาเล่นเทลเฉยเลยอะไรเนี่ย
เจ้าโตเตอร์ปิดประตูสิฉันจะหนีแก
ไปนิ่ม
มั่วหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรเข้ามาในบ้านย
เลือกอะไรวะเลือกเทลตาย
หนูไม่ได้เลือก
า ยา
เอ้า
ไม่ได้เลือกเลยเออ
มันมาเองเลยเหรอ
พอจะกดเลือกเลือกไม่ได้มันมาเอง
เฮ้ยหยุด
แกปิดประตูบ้านสิฉันหนีละ อย่าช่วยด้วย
<laughs> ยังไงแกไม่ต้องออก
อย่า เป็นยังไงล่ะฉันออกได้แล้วแกอยู่โง่ไปเลยฉันไปละ
พูดมากแล้วอีสันดานเนี่ย
มึงพูดมากมากเลย
อย่า
เล่นเล่นไปเถอะ
มันเข้ามาในบ้านฉันได้แล้วอ่ะ
อย่างนี้ต้องมีตัวช่วย
ลำโพงมัน
ตัวช่วยอะไรเหรอ
แก๊งเดี๋ยวกูให้มึงสาธยายดิแก๊งกูเริ่มรำคาญมันแล้วเนี่ย
ตัวช่วยนี่ไง แล้วก็เอาปืนมาด้วย
ปิดลำโพงมัน
เดี๋ยวมันยังปิดไม่ได้ไง
นี่เนี่ย
กูปิดลำโพงแล้วนะทราย
เออปิดเลยหนูก็จะปิดหนูรำคาญ
ไอ้พวกที่พูดได้แต่ทำไม่ได้
กูรำคาญไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แล้ว เทลไปเทลไปล่างหรือไปตรงไหน
แล้วคืออะไร แล้วคืออะไร กูเป็น support แล้วมึงแย่งแย่งโรมกูทำไม
ฉันขัง ฉันขังแกไว้ที่นี่แหละ
ไม่ใช่แล้วคือ
ยังไงแกก็ออกมาไม่ได้
เทลต้องไปล่างหรือไปไหนเนี่ย
ฉันมา ฉันมาเนี่ย บ้านแกแล้ว
ถ้าถึงแม้ว่าฉันจะออกไปไม่ได้แต่ฉันก็สามารถอย่า
มันอยู่ที่เลนอ่ะพี่
ฮะ
พี่ไม่ได้มันมันมันอยู่ที่เลนอ่ะ
<laughs> ปิดประตูล็อกประตูบ้านด้วย
ฝั่งฝั่งไหนที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
แกไม่สามารถไปได้
มี carry
ไหนต้องมีตัวช่วย
เฮ้ยทรายเราต้องไปบนว่ะ ทราย
อืม มั่วเลนกันไง งงไปหมดแล้วเนี่ย แล้วมันไม่มีคนลงล่างไงพี่กุ้ง
อุ้ยสิบนาทีมาแล้วเตอร์เรา
อีอีเหี้ยนี่พูดมากมากเลยโคตรเกลียดแม่งเลย
เราต้องขอลา ผู้ชมไปก่อนนะ ไหนบอกสิ
ไม่แล้วอีเนี่ยแย่งแย่งกูออก roam ด้วยไม่ได้เป็น sup แต่แย่งกูออก roam แล้วเนี่ย
บายบายเดี๋ยว เราเจอกันใหม่คลิปหน้ากด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะนะ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย